กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี 1 4 7 5 6 0 นะคะ แต่ว่าแอดมินคำนวณมา 9 ก็มีนะทุกคน อันนี้ก็อย่าลืมมี 9 ด้วยนะในตาราง เม็ดเดียวนะคะแอดมินชอบ 1 นะคะ 1 กับ 0 นะคะ แต่แอดมินขอรูดไปที่ 1 นะคะ ก็จะมี 1001 นะคะ 11 12 13 14 15 16 17 18 แล้วก็ 19 นะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น 1991 1001 1771 1441 แล้วก็ 1551 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า